ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกแล้วนะครับ ก็ ห่างหายกันไปนานเนาะก็ วันนี้ ผมอัปเดตเป็น เวอร์ชัน 0.14.0 แล้วใน Minecraft เวอร์ชันนี้ ก็มาดูกันเลยว่ามันมีหน้าต่างเปลี่ยนแปลงยังไง มันจะมี เปลี่ยนภาษาได้แต่ยังไม่มีภาษาไทยนะฮะ จะมีภาษาอังกฤษ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เยอะแยะไปหมดนะ มีจีน มีอะไรญี่ปุ่นเกาหลี แต่เราใช้ภาษาอังกฤษดีกว่านะ ก็ยังไม่มีภาษาไทยนะ ก็ น่าเสียดายอยู่ สำหรับปุ่มอะไรก็ ปรับเปลี่ยน มีเยอะก็เหมือนเดิมอะ แต่ skin สามารถใส่ได้เลย มี skin ฟรีให้ด้วย นี่ก็ประมาณนี้ โอ้โห มี jumper ที่ฟรีนะ อันนี้คือมันล็อกไว้ก็คือใช้ไม่ได้ เสียเงิน มีอะไรอีกเนี่ย นิ้วไม่เลยนี่ Artisan Composer ที่ใช้ได้นะ เฮ้ย มีอะไรเนี่ย โอ้โห Zombie Costume มีอะไรเนี่ย Iron Golem Costume ก็สามารถ ใช้ได้ฟรีๆ อันนี้ skin ของผมแต่งเอง ก็ประมาณนี้ มีอะไรเนี่ย บางขายถั่ว Tundra Thunder Tria Tamer โอ้โห Castaway โอ้ อันนี้ มีตัวฟรี 5 ตัว ที่ไม่ล็อกข้างบนนี้ ก็สามารถใช้ได้หมดเลย โอเค ตอนนี้เราไปดูภายในกันดีกว่า ว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง ปึ๊บ เราก็จะไปดูกันทีละอย่างเลย ก็อย่างแรกเลย ดอกไม้ มี ดอกทานตะวันเพิ่มมา แล้วก็ดอกอะไรเนี่ย สีฟ้า สีม่วง อันนี้คือ น่าจะเป็นดอกอันใหม่นะที่เห็นมา แล้วก็มีอะไร กระถางนี่มานานแล้วยังก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็ ตั้งไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็มาต่อกันไอ้ตรงนี้เลย Redstone อะไรเนี่ย Comparator อะไรสักอย่างเนี่ย มันอ่านว่าไงวะเฮ้ย ช่างแม่ง ก็คือมันมาใหม่ แค่นั้นแหละ แล้วก็ Redstone Repeater อันนี้ เราก็สามารถทำวงจรได้เกือบครบแล้ว โอ้ย มืดเว้ย สักครู่นะครัช ปักไฟกันสักหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเราก็จะไล่กันไปดูทีละอย่างเลยนะฮะ ก็ทุกคนจะเห็นว่าหน้าต่างตรงนี้เปลี่ยนไป จากมาเรียงกันตรงนี้เยอะๆก็ย้ายมาเรียงเป็นตรงนี้แทนนะ นี่อย่างที่เห็น โอเคมาดูกันต่อเลยว่ามีอะไรกันบ้าง ปึ๊บ อันนี้แหละที่ผมใฝ่ฝันอยากจะได้มากเลย เป็นสามารถทำภาพขึ้นมาได้ว่าตรงไหนเป็นอะไรอะไรอย่างนี้นี่ ทีมฟาร์ม ทีมฟาร์ม อะไรสัก ทีมฟาร์ม แล้วก็กดนี้ปึ๊บ นี่อย่างเจ๋ง โอเค ต่อไปเลย นี่ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน เป็น hopper ลำเลียงของ ทิ้งของ อะไรประมาณนี้ ลำเลียงไปอีกตู้ อะไรอย่างนี้ เราก็สามารถลำเลียงไอเทมได้ ต่อไปเลย dropper dropper จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เป็นรูสามเหลี่ยมนะ อย่าเข้าใจผิด เพราะว่ามันเหมือนกันมาก อยู่ไหนหนอ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนหนอ จะมี dropper กับ dispenser dispenser จะเป็นกลมๆแบบนี้ เป็นกับดัก อะไรประมาณนี้ สามารถทำกับดักได้ ต่อไป นี่เลย มันคือรถไฟ นี่นั่นเอง เป็นรถไฟแบบใส่ของ ใส่มีกล่องอยู่ข้างบน แล้วก็มีนี้ที่เพิ่มมา hopper สามารถ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เป็น hopper อยู่ข้างใน เอาไว้ลำเลียงของ และ TNT แบบนี้บนรถไฟนะ ที่มาเพิ่มหลักๆเลย และอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีนานหรือยังหรือยังไงผมไม่รู้นะ ถ้ามันซ้ำกับเวอร์ชันอื่นก็ขอโทษด้วยนะฮะ เป็นอะไรนะ เป็น น้ำนั่นเอง เป็นถังแค่ถังใส่น้ำเพื่อทำ ผสมยานะ ไอ้แท่งผสมยานี่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่รู้เหมือนกันก็ ส่วนมากเขาก็จะทำอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ทำยาขึ้นมานะ ก็ไม่ทราบว่าถังนี้มันมานานหรือยัง ก็ถ้ามันซ้ำกับเวอร์ชันอื่นก็ขอโทษจริงๆนะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาอัดไว้ให้ดูเฉยๆว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ อันไหนที่มันซ้ำๆกันก็ ขอโทษด้วยละกันนะครับ ผมหาได้ประมาณเท่านี้ ก็สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ